สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชม สดแล้วก็เข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะ ก็วันนี้ก็เป็น วันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์ ก็เช่นเคยครับ ก็มาพบปะกับเพื่อนๆ ที่ เราได้นัดกันตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสัก3นาทีนะครับ ก็หัวข้อวันนี้นะครับ ผมก็จะเกริ่นคร่าวๆก่อน หัวข้อวันนี้ก็ จะเป็น หัวข้อที่ เพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับ อาจจะไม่ใช่เพื่อนๆก็ได้นะครับ อาจจะเป็น รุ่นพี่หรือว่า คนที่เปิดร้านอยู่นะครับ หรือคนที่เปิดร้านอยู่ ที่ถามคำถามนี้เข้ามานะครับ วันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ ตรงกับบุคคลที่ เปิดร้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เจอปัญหานี้ คราวนี้ผมเลื่อนไปเจอพอดีนะครับ ผมก็เลย อยากจะมา บอกวิธีนี้ดีกว่า นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมพูดคือเป็นสูตรของทางร้านนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าโจ๊กเนี่ย ผมจะพูดเสมอว่าโจ๊กจะไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แต่ละร้านแต่ละสูตรเขาก็จะทำไม่เหมือนกัน ครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆมือใหม่หรือคนที่เปิดร้านอยู่แล้วต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับคือต้องเข้าใจให้มันถูกต้องก่อนเพราะว่า คือแต่ละสูตรแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน นะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกผมถึงบอกว่าโจ๊กเนี่ยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพราะว่ามันเป็นสูตร ที่ร้านของร้านนั้นน่ะคิดขึ้นมาเองแล้วก็คิดขึ้นมาได้นะครับ เป็นช่วงแต่ละช่วงแต่ละอายุของธุรกิจของเขานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ นะครับผมไปเห็น คำถามของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับน่าจะนานแล้วแหละ ก็อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับพอดีผมนั่งอยู่ในบ้าน นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ขอดูตรงนั้นหน่อยค่ะขอดูตรงไหนอะพี่ ดูแบบ บ้านหรือว่าดูในครัวครับ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับก็ เป็น EP ที่3แล้วนะครับที่เราจะมาพูดกันวันนี้ นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับทั้ง คนที่คิดจะเริ่มต้น เปิดร้านโจ๊กแล้วก็คนที่เปิดร้านโจ๊กอยู่แล้วนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆชมจากที่ไหนนะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ลงมาไว้ได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมจะ ไลฟ์สดไม่นานนะครับเพราะว่าเมื่อคืนน่ะ พอไลฟ์สดนานๆไปนะครับ เวลาเราอัพคลิปลงอ่ะมันใช้เวลานานนะครับ ก็ผมก็จะพยายามพูดให้มันรวบรัดมากที่สุดแล้วก็คนที่เข้ามาฟังก็จะได้ประโยชน์มากที่สุด นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเข้ามา พร้อมกันแล้ว นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ ยังทำงานอยู่หรือกำลังเดินทางอยู่ หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็สามารถที่จะ บอกกล่าวหรือว่า กำลังทำอะไรอยู่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับเอาล่ะ นะครับเรามาเข้าหัวข้อกันดีกว่านะครับก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะวันนี้เป็นวันหยุด ก็เข้าหัวข้อเลยดีกว่านะครับก็เป็นหัวข้อของขออนุญาตเอ่ยชื่อ พี่เขานะครับที่เป็นคนถามมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าเดี๋ยวเราเมค หรือว่า แบบเขียนขึ้นมาเองนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่เขานะครับที่ถามมานะครับ ก็คือน่าจะเป็นช่อง YouTube ของพี่เขาหรือเปล่านะครับเป็นพี่ ใหม่รักเบียร์นะครับที่พี่เขาถามมาในช่องทาง YouTube ของเรานี่แหละ นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหน เคยเลื่อนผ่านไปเจอก็น่าจะเห็นนะครับคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่พี่เขาอาจจะเปิดร้านมาแล้วนะครับว่า ต้มขายนะครับต้มโจ๊กขายแต่ไม่นุ่มละมุนลิ้น เป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นที่ข้าวแข็ง อันเนี้ย นะครับวันเนี้ยเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปเนี้ย ท่านที่มีสูตรของท่านดีอยู่แล้วเนี่ย ท่านก็จะ อาจจะ ถ้าเข้ามาฟังในคลิปนี้ก็อาจจะได้ เทคนิคหรือวิธีการจากร้านของเราไปนะครับก็เชื่อว่าท่านต้องได้แน่นอนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นแบบพี่เขาบ้างนะครับลองนะครับลองคอมเมนต์มาหน่อย นะครับ คือต้มโจ๊กขายแล้วเนี่ย แต่ไม่นุ่มไม่ละมุนลิ้น นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่พี่เขาสันนิษฐานว่าเป็นที่ข้าวแข็งหรือเปล่า นะครับวันนี้นะครับใครที่ต้มโจ๊กแล้ว มันไม่นุ่มมันไม่ละมุนลิ้น มันไม่รู้สึกว่าหอมมีกลิ่นข้าวนะครับ พิมพ์มาได้เลยนะครับผมจะได้ บอกวิธีหรือว่าบอกสูตรของทางร้านเราที่เราทำมานะครับ คือถ้าใครเห็น รูปโจ๊กของทางร้านเรานะครับก็จะเห็นเนื้อข้าว นะครับก็จะเห็นเนื้อข้าว นั่นแหละครับ มันความแตกต่างนะครับเพื่อนๆลองดูความแตกต่างเราไม่ได้บอกว่าของเราดีนะครับทุกคนสามารถที่จะพัฒนาโจ๊กให้ดีขึ้นได้ นะครับ โอเคเอาล่ะนะครับ ผมจะมา บอกวิธีการทำให้ข้าวนุ่มนะครับแล้วก็ละมุนลิ้น วันนี้ผมเอา สูตรของทางร้านเลยนะครับที่ไม่เคยบอกด้วยนะฮะ ไม่เคยบอกด้วยอย่าลืมนะครับความรู้ที่ออกจากช่อง YouTube ของเราเนี่ย มันเป็นพวกผมเองก็ยังไม่เคยบอกนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นสูตรลับของทางร้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ถ้ามีกระดาษก็จดไว้นะครับมีกระดาษมีปากกาก็เอามาจดไว้นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ครับแต่เมื่อไหร่ที่เรา คิดอยากจะเปิดร้านนะครับได้ใช้แน่นอนนะครับวันนี้ความรู้ที่ผมพูดวันนี้ไม่ได้ใช้นะครับอาจจะไม่ได้ใช้วันนี้พรุ่งนี้นะครับแต่เมื่อท่าน เปิดร้านแล้วไปเจอปัญหาเหล่านี้ท่านได้ใช้แน่นอนนะครับได้เอาไปลองใช้ดูแน่นอนนะครับ โอเคเอาละนะครับผมจะมาเข้าหัวข้อ ที่ว่าต้มข้าวโจ๊กขายแล้วเนี่ยทำไมมันไม่นุ่มมันไม่ละมุนลิ้น หรือว่าเป็นเพราะอะไรนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับเราอาจจะเจาะลึกลงไปหน่อย นะครับใครที่ ฟังทันหรือฟังไม่ทันยังไงก็พิมพ์มาบอกผมนะครับวันนี้เราเจาะลึกลงไปนะครับในหัวข้อของการเลือกข้าวนะครับ วิธีนะครับที่ผมจะบอกตอนนี้นะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ปัญหาของการต้มข้าวแล้วมันไม่นุ่มไม่ละมุนลิ้นเนี่ยอันนี้ของทางร้านเรานะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเนี่ยถ้าท่านเจอปัญหาเนี้ย นะครับข้อหนึ่งเลยนะครับ ท่านไปดูข้าวที่ท่านซื้อมาก่อน หรือเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับ ไปดูข้าวที่ตัวเองซื้อมาก่อน ว่า เราใช้ข้าว ปีไหนปีเก่าหรือปีใหม่ ยกตัวอย่าง ข้าวปีนี้สมมุติว่า ปีนี้ปีอะไรปี68ใช่ไหม เราต้องไปดูว่าข้าวเนี่ยเราซื้อข้าวแบบไหนข้าวเก่าหรือข้าวใหม่เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยผมจะไม่พูดให้สับสน นะครับ อันนี้มันจะวนเข้าไปสู่ปัญหาที่ท่านเจอนะอันนี้ท่านค่อยๆฟังนะครับ ค่อยๆฟังดีๆ มันจะวนขึ้นไปหาปัญหาข้างบนนะครับ อันนี้ผมเจาะลงไปก่อนว่าข้าวที่เราเอามาใช้อ่ะข้าวที่ เพื่อนๆเอามาใช้เนี่ย ข้าวที่เพื่อนๆเอามาใช้เนี่ย มันเป็นข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ ถ้าเอาข้าวเก่ามานะครับ แน่นอนครับท่านต้องเปลี่ยน นะครับท่านต้องเปลี่ยน ให้ท่านเลือกซื้อข้าวใหม่ นะครับนี่คือข้อแรก นะครับส่วนข้อที่2นะครับแนะนำให้ท่าน นอกจากจะเลือกข้าวใหม่ยังไม่พอนะครับข้าวใหม่ก็หมายถึงข้าวปีต่อปีก็ได้ นะครับถ้าดีสุดนะถ้าหาได้ปีต่อปีก็ยิ่งดีนะครับถ้าไม่มีก็2 ปีก็ได้นะครับขอให้เป็นข้าวใหม่ครับ เลือกข้าวนะครับขอให้เป็นข้าวใหม่ นี่คือข้อแรกนะครับจดได้จดนะครับผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะข้อที่2คือให้เลือกข้าวหอมมะลิ หักท่อนครับ ทันไหมครับ จดไว้นะครับ ข้อที่3นะครับให้วอร์มข้าว 5-10 นาที เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับเป็นหัวข้อเลยนะครับ คือ ข้าวใหม่เนี่ย นะครับข้าวโจ๊กที่เอามาทำเนี่ย นะครับเราสูตรของทางร้านเราเนี่ยต้องใช้ข้าวใหม่ครับ ทำไมต้องใช้ข้าวใหม่ ก็เพราะว่า ข้าวใหม่เนี่ย มีใครอยู่ต่างจังหวัดบ้างครับมีใครอยู่แถวภาคอีสานบ้างผมก็เป็นคนอีสานนะครับก็ เว้าลาวก็ได้นะครับเว้าอีสานก็ได้นะครับแต่ผมจะแบบ พูดกลางๆดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหน ที่เป็น คนไทยเขาจะได้ฟังออกไปด้วยกัน ครับคือข้าวใหม่เนี่ย เวลาเราเอามาทำเนี่ยมันจะหอมครับเวลาเราเอามาต้มโจ๊กเนี่ยมันจะหอมนี่คือข้อดีของข้าวใหม่ นะครับนี่คือข้อดีของข้าวใหม่ ข้าวปีต่อปี ที่ร้านผมเลือกใช้แบบนี้ครับ แล้วข้อที่2ต้องเป็นข้าวมะลิหักท่อน ทำไมต้องเป็นข้าวมะลิหักท่อน ฟังก่อนนะครับ ฟังก่อนเพื่อนๆ ที่กำลังจะถามหรือที่กำลังจะอยากจะแย้งผมนะครับ ทำไมต้องเป็นข้าวมะลิหักท่อนเพราะบางร้านก็ ใช้ข้าวเต็มเม็ดอันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะครับแต่พูดถึงว่าข้าวมะลิหักท่อนเนี่ย เวลาเอามาต้มเนี่ยมัน ความ คือ จะมองยังไงคือโมเลกุลหรือสสารที่มันครึ่งหนึ่งมันเล็กกว่ามันโอกาสที่จะเวลาเราต้มเราเคี่ยวเนี่ยมันโอกาสที่มันจะนุ่มอ่ะมันมากกว่าแต่อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับแต่ผมพูดเปรียบเทียบเฉยว่า ขนาดที่เขาเล็กกว่านะครับบางร้านร้านหนึ่งใช้ข้าวเต็มเม็ด เพื่อนๆก็ลองต้มดูก็ได้นะครับลองเอาข้าวเต็มเม็ดกับข้าวครึ่งเม็ดมาต้มดูมากวนดูนะครับว่าอันไหนมันจะนุ่มกว่ากันแต่อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะแต่อันนี้ผมแค่แนะนำว่าลองใช้ ข้าวมะลิหักท่อนดูนะครับในการที่เราเอามาต้ม นะครับเวลา warm เนี่ย มันจะนำไปสู่ข้อที่3คือเวลา warm เนี่ย คือต้มเสร็จปุ๊บพวกผมจะ warm ประมาณ 5-10 นาที นะครับก่อนที่จะตักขายให้ลูกค้านะ ต้อง warm ไว้ก่อนนะครับ warm เพื่ออะไร warm เพื่อให้ข้าวเนี่ยมันแตกตัวมากยิ่งขึ้น นะครับ warm ให้ข้าวมันแตกตัวมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น ผมก็เลยอยากจะสรุปสาเหตุนะครับ เวลาต้มข้าวโจ๊กแล้วข้าวโจ๊กมันไม่ค่อยนุ่มไม่ค่อยละมุนลิ้นเนี่ย อันนี้ผมสรุปโดยจาก ทางร้านเรานะครับ มันน่าจะ เกิดจากปัจจัย3ปัจจัยนี้ซึ่ง3ปัจจัยนี้อาจจะถูกก็ได้อาจจะผิดก็ได้นะครับไม่ได้บอกว่าถูกเสมอไปแต่มันเป็น สิ่งที่ผม สรุปคร่าวๆตาม ร้านของเราที่เรา เลือกประมาณนี้นะครับแล้วผล ที่เราเคยทดลองมันก็ออกมาแบบนี้ผมก็เลยสรุปคร่าวๆแต่ผมไม่ได้บอกว่า สูตรของทางร้านผมเนี่ยต้องถูกตลอดไม่ใช่นะครับอาจจะผิดก็ได้แต่อันนี้เป็นการแชร์ไอเดียกันเฉยๆแชร์ความรู้กันเฉยๆว่า เทคนิคแบบไหนที่มันดีเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำนะครับหลักๆนะครับ การที่จะทำให้ข้าวโจ๊กเนี่ยมันนุ่มนะมันละมุนลิ้นนะครับ มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับมีอยู่3หัวข้อที่ผมได้พูดไป นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ โจ๊กนุ่มหรือว่าโจ๊กละมุนลิ้นเนี่ย นะครับ ก็ลองไปเลือกข้าวดูก่อนครับลองไปดูที่ต้นเหตุก่อน นะครับ ลองไปดูที่การเลือกข้าวการเลือกวัตถุดิบการเลือกข้าว การเลือกข้าวเก่าก็มีส่วน นะครับการเลือกข้าวที่เต็มเม็ดแล้ว มาต้มเนี่ยมันก็มีส่วนเหมือนกัน ทำไมถึงมีส่วนเราอาจจะใช้ถ้าใช้ข้าวครึ่งเม็ดอาจจะใช้เวลายกตัวอย่างนะครับถ้าใช้ข้าวครึ่งเม็ดอาจจะใช้เวลา15นาที ถ้าใช้ข้าวเต็มเม็ดอาจจะใช้เวลา30นาที นึกภาพออกไหมครับ ผมกำลังจะอธิบายตรงเนี้ย ให้เข้าใจว่า ทำไมโจ๊กเราต้มแล้วมันไม่ละมุนลิ้น มันไม่นุ่มมันไม่หอมมันเป็นเพราะอะไรนะครับส่วนใหญ่ ที่ผมสรุปมาได้ก็น่าจะประมาณ3ข้อนี้ข้อแรกเลยก็คือการเลือกข้าวปีต่อปีข้อ2คือการเลือกข้าวที่มัน เลือกข้าวหอมมะลิหักท่อนนะครับข้อ3เลยก็คือการวอร์มข้าวก่อน ขายให้ลูกค้าประมาณ 5-10 นาทีนะครับถ้าเพื่อนๆลองทำตามนี้รับรองว่า ข้าวโจ๊กของเพื่อนๆเนี่ยหรือของพี่ๆนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่มันจะมีความนุ่มความละมุนลิ้นแน่นอนครับโอเคสำหรับ วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับมันจะเกิน 15 นาทีแล้วนะครับหลักๆก็การทำให้โจ๊กนุ่มก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับเพื่อนๆก็ลองเอา3วิธี3หัวข้อเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยไปลองใช้กับที่ร้านดูนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะครับโอเควันนี้พูดซะยาวเลยก็ ยังไงแล้วนะครับก็ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ เรื่องนี้นะครับเรื่องความเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อนะครับ แม้กระทั่ง พระพุทธเจ้าเองท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดนะครับต้องลองเอาไปพิสูจน์ดูด้วยตัวเอง นะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ นะครับถ้ายังไม่ได้ลองด้วยตัวเองโอเคสำหรับ วิดีโอนี้ก็ ขอเพียง แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเลยเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ นะครับโอเคสำหรับใครมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม มาตอบให้ หรือว่าจะเอาคำถามหรือปัญหาของเพื่อนๆเนี่ยมาแชร์กันอีก ในมุมความรู้ของทางร้านเรานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมนะครับทั้ง15ท่านนะครับโอ้ก็ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะมากเลย โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอให้เพื่อนๆ ตั้งใจเรียนอย่างสนุกนะครับแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ ลงมือทำนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ